วันนี้จะมารีวิวกล้องติดรถยนต์เป็นยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับที่มีความน่าสนใจหลายๆเรื่อง จุดเด่นมีหลายหัวข้อมากเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำความรู้จักกับชื่อแบรนด์กันก่อนครับ กล้องติดรถยนต์ยี่ห้อนี้มีชื่อว่า Hawkeye F วัน Mini เป็นกล้องติดรถยนต์ที่เป็นชุดด้านหน้าอย่างเดียวไม่มีกล้องหลังมาในกล่องนะครับ จะจำหน่ายอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้แล้วอยากจะซื้อเลย ผมแปะลิงก์ Shopee ไว้ใต้คลิปนี้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ปกติเนี่ยกล้องติดรถยนต์เขาไม่มีคำนิยามสั้นๆ แต่ผมอยากให้มีทุกรุ่น ยกตัวอย่างอย่าง Hawkeye F วัน Mini เขาบอกว่าตัวเล็กน่ารักภาพชัดน่าลอง โอ้โห เราแกะกล่องออกมานะครับ เราจะพบว่าด้านในเนี่ยมีกล้องหน้าที่เป็นตัวพระเอกอยู่ แต่เดี๋ยวว่ากันครับ อยากจะพามาดูตรงสายไฟกล้องหน้าก่อน เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยเขาจะให้มาเป็นเส้นที่ยาวหน่อยนะ เอาจริงก็ยาวจนแบบเกินความใช้งานน่ะ เพราะว่ากล้องหน้ากับตัวช่องจุดบุหรี่มันอยู่ใกล้กันนิดเดียวเอง มันลอดสายออกไปตรงเสา A เสา B นิดเดียว แล้วเดี๋ยวก็ถึงไอ้ตัวจุดบุหรี่แล้ว แต่เขาให้มาเผื่อนะครับ ในกรณีที่อยากติดตั้งกับรถขนาดใหญ่ กระบะรถตู้ทำได้หมดเลย ตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟเขาจะยึดมากับไอตัวหัวจุดบุหรี่เลยตั้งแต่ต้น ไม่สามารถถอดแยกออกจากกันได้ และที่สำคัญก็คือไม่ได้มีพอร์ต ยู เอส บี Type A เพื่อเอาไปเสียบชาร์จมือถือณขณะขับขี่ณขณะขับรถอีกต่างหาก มาดูสิ่งถัดมาที่จะได้ครับ นั่นก็คือไม้ช่วยซ่อนสายครับ ซึ่งไอ้สิ่งนี้เองปกติแล้วอาจจะไม่ค่อยหยิบมาใช้สักเท่าไหร่ เพราะเวลาเราจะซ่อนสายเนี่ย เราก็คงจะเอานิ้วยัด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 สายไฟเข้าไปในช่องกระดูกงูบ้าง ช่องใต้หลังคาบ้าง แต่ว่าจริงๆเขามีมาให้ครับ สิ่งถัดมานั่นก็คือไอ้ตัวคลิปล็อกนะครับที่จะทำให้สายไฟของเราเนี่ยเดินได้อย่างสวยงาม อันนี้ก็ให้มาในเซตด้วยเช่นเดียวกัน สิ่งถัดมานะครับที่คุณจะได้ในกรณีที่ต้องการย้ายกล้องจากคันแรกไปคันที่สองอะไรเงี้ย แล้วกาวชุดเดิมมันอาจจะเหนียวหนึบไม่มากพอ เขาให้แผ่นกาวที่เป็นอะไหล่มาอีกหนึ่งอันนะครับ เป็นกาว สาม เอ็ม เหมือนตัวที่ติดอยู่กับกล้องเลย แต่ยังไม่จบเพียงแค่นี้ครับ สิ่งสุดท้ายที่อยู่ในกล่อง นั่นก็คือคู่มือครับ เปิดและอ่านได้เลยว่าตัวกล้องใช้งานยังงงยังไง โดยรวมในกล่องประมาณนี้เดี๋ยวเราเข้าเรื่องตัวพระเอกหลักกันก่อนเลยดีกว่านะครับ นี่ก็คือตัวกล้องหน้าที่เขาให้มา ซึ่งแน่นอนครับมันจะมาพร้อมกับฐานที่ติดอยู่กับกระจก แต่ในที่นี้เราสามารถถอดออกได้ครับ เพื่อความสะดวกในการเอาออกมาเช็ดหน้าเลนส์เอาออกมาถอด micro เอส ดี card อะไรก็ว่ากันไป ตัวกล้องเองเนี่ยสามารถที่จะปรับมุมมองได้นะครับ โดยเป็นรูปแบบก้มเงยแบบนี้ ถ้าเกิดว่าจะหมุนซ้ายหมุนขวาอะไรอย่างเงี้ยทำไม่ได้นะครับ จะหมุนจากการถ่ายด้านหน้ารถมาถ่ายในห้องโดยสารอันนั้นทำไม่ได้ครับ เริ่มตั้งแต่ด้านหน้าของตัวกล้องนะครับ เขาก็จะมีเป็นรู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 อะไรอยู่ตรงนี้ หรือว่ารูลำโพงนั่นเอง ด้านข้างกันเป็นโลโก้ ด้านขวามือตรงนี้ที่ผมชี้อยู่ก็คือเป็นหน้าเลนส์ของเขานะครับเรามาดูด้านนี้กันครับด้านนี้เองเนี่ยจะมีตัวหนังสือเขียนว่า Wi-Fi เอาไว้นะครับและเป็นคำเดียวเลยไม่ได้เขียนเป็นคำรูปแบบอื่นหรืออธิบายอะไรอื่นๆไว้นะครับจริงๆแล้วปุ่มนี้ไม่ใช่เพียงแค่เปิดปิด Wi-Fi อย่างเดียวครับแต่ถ้าเกิดว่าเรา double click ก็คือการจึ๊กๆลงไปที่ปุ่มนี้จะเป็นการปิดไมโครโฟนจะเป็นการเปิดไมโครโฟนณขณะที่เราขับรถอยู่เนี่ยเราสามารถจะปิดไมค์ได้นะครับเพื่อที่จะไม่ให้บันทึกข้อมูลสำคัญระหว่างสนทนากันเองอะไรก็ว่ากันไปนะโอเคเรามาดูโซนด้านหลังของกล้องรุ่นนี้กันบ้างดีกว่านะครับต้องบอกเลยว่ากล้องติดรถยนต์ส่วนใหญ่นะที่ขายความเล็กกระทัดรัดไม่บดบังทัศนวิสัยเนี่ยก็จะมีการตัดหน้าจอออกไปก็คือตัดทิ้งไปเลยครับแต่สำหรับ Hawkeye F วัน Mini เนี่ยขนาดว่าชื่อรุ่นมีคำว่า Mini อ่ะแต่ก็ยังใส่จอมาให้ครับโดยหน้าจอที่เขาให้มาเนี่ยจะมีขนาดอยู่ที่หนึ่งนิ้วการแสดงผลเป็นแบบสีสันด้วยนะครับคือเขาจะแสดงผลสถานะณขณะที่กำลังถ่ายทำอยู่ไม่ว่าจะเป็นการบอกว่าเปิด Wi-Fi อยู่หรือเปล่าเปิดไมค์อยู่หรือเปล่า จี พี เอส รับสัญญาณรับพิกัดหรือยังรวมถึงมีการบอกเวลาเอาไว้ด้วยครับว่าตอนนี้มันกี่โมงแล้วคราวนี้มาดูกันที่ขวามือกันบ้างดีกว่าครับฝั่งนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของพอร์ตครับเริ่มตั้งแต่ ยู เอส บี Type C ที่ลากมาจาก Input ตัวจุดบุหรี่ในรถนั่นแหละอ่าลากสายมาเสร็จเสียบที่พอร์ตนี้ครับด้านข้างกันจะเป็นช่องสำหรับใส่ Micro เอส ดี card ครับรองรับการใส่ความจุได้สูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจิกในเซ็ตไม่ได้แถมให้ต้องซื้อเพิ่มเอาเองนะครับอ่ะคราวนี้เรามาพูดถึงในเรื่องของความคมชัดกันไหมครับกล้องติดรถยนต์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นหน้าหลังหรือหน้าอย่างเดียวก็จะต้องขายความคมชัดที่คมที่สุดเนี่ยแหละไม่ฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นหลักฐานที่เออก็เห็นแค่มีรถชนรถเฉี่ยวหรือมีคนมาหาเรื่องรถเราแต่เรามองไม่เห็นเลยว่าใบหน้าเขาเป็นยังไงหรือเลขทะเบียนคันข้างหน้าเป็นอย่างไรงั้นเอางี้ครับเราพาไปดูภาพตัวอย่างกันเลยดีกว่าโดย Hawkeye F วัน Mini รุ่นนี้นะครับเขามีกล้องหน้าที่เป็นความคมชัด สอง เค หรือเรียกอีกคำที่คุ้นหูว่า Quad เอช ดี ซึ่งสามารถที่จะบันทึกภาพเป็นแบบ สามสิบ เฟรม per second ได้ครับไอ้คำว่า สามสิบ เฟรมเนี่ยจริงๆแล้วในใจผมนะก็อยากจะใช้ หกสิบ เฟรมมากกว่าเพราะว่าเวลาเราขับขี่ด้วยความเร็วที่ต่างกันกับรถคันข้างๆเนี่ยแล้วเรานำภาพมา slow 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 แบบนี้มันจะเกิดอาการข้ามเฟรมกันเกิดขึ้นครับแต่นั่นไม่ใช่ข้อเสียครับเป็นในเรื่องของสเปคกล้องซะมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยโชว์ให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเอามา slow แล้วมันมีการข้ามเฟรมกันเกิดขึ้นอย่างน้อยเราก็ยังเห็นป้ายทะเบียนของเขาอยู่แต่แค่ภาพมันกระโดดจาก A ไป B เร็วไปหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับในเรื่องของเซ็นเซอร์รับภาพเนี่ยเขาทำความละเอียดได้สูงถึงห้าล้านพิกเซลเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ที่เว้นระยะห่างจากคันข้างหน้าแบบประมาณนึงอ่ะมันก็ยังเห็นเลขทะเบียนอยู่ไม่ใช่ว่าห่างจากรถคันเราไปสักสองคันแล้วนอกนั้นก็จะไม่เห็นอะไรแล้วอะไรประมาณนี้นะครับเอาเป็นว่าเรายึดจากภาพตัวอย่างที่เราเอามาโชว์ให้คนดูว่าภาพมันคมชัดมากกว่าเดิมจริงๆมาดูในเรื่องของมุมมองกว้างกันบ้างดีกว่าครับเอาจริงๆแล้วเนี่ยในท้องตลาดทั่วๆไปเราก็อาจจะคุ้นชินกับคำว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศาหนึ่งร้อยสี่สิบองศาใช่ไหมครับแต่สำหรับกล้องหน้ารุ่นนี้นั้นเขาให้มุมมองที่กว้างถึงหนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศากันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นนะครับเราก็อยากจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาเราอยู่ในสภาพท้องถนนจริงๆแล้วแล้วก็โอ้โหทั้งซ้ายทั้งขวานั้นเห็นได้อย่างชัดเจนครับเอาเป็นว่าเวลาติดตั้งเข้าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโซนกระโปรงหน้าของเราก็ตามนะครับโซนที่เป็นคอนโซลด้านหน้ารถของเราก็ตามเห็นหมดทุกมุมมองเลยครับมันมีเรื่องหนึ่งครับที่กล้องติดรถยนต์ราคา สองพัน เนี่ยเขาจะมีจุดหนึ่งที่แตกต่างจาก Hawkeye F วัน Mini รุ่นที่เรากำลังถืออยู่เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยในราคาเท่านี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใส่ จี พี เอส มาให้ในตัวครับเพราะว่าการใส่ จี พี เอส นั้นมีต้นทุนที่สูงมากขึ้นทำให้ขายราคานี้ไม่ได้แน่ๆแต่ Hawkeye ทำได้ครับเพราะว่ากล้องติดรถยนต์ตัวนี้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็น สองพัน แล้วมีกล้องหน้าอย่างเดียวเขาใส่ จี พี เอส มาให้แบบ built-in เลยไม่ต้องมาต่ออะไรเพิ่มแล้วนะครับเวลาเราเอาไฟล์วิดีโอไปเปิดในคอมพิวเตอร์ก็ตามหรือจะเปิดในแอปพลิเคชันในมือถือก็ตามเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าพิกัดของรถเรานั้นวิ่งอยู่บนถนนสายไหนเส้นไหนในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้ก็แล้วแต่เลยนะครับเพราะว่า จี พี เอส เนี่ยมันรู้ว่าเราอยู่ที่ไหนมากไปกว่านั้นยังสามารถบอกเราได้อีกด้วยนะครับว่ารถของเรานั้นขับอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่มันจะใส่เข้าไปในวิดีโอของเราในบริเวณด้านล่างเนี่ยแหละเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปให้ดูแล้วกันว่าวิธีสังเกตว่า จี พี เอส กำลังทำงานอยู่นั้นจะเป็นอย่างไรและมากไปกว่านั้นเนี่ยไอ้ จี พี เอส เนี่ยเวลาเราสตาร์ทรถเข้าไปแรกๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ทำงานทันทีนะครับอาจจะต้องรอให้รถของเราเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งซะก่อนแล้วก็ทิ้งเวลาสักประมาณนาทีนึงแล้วเดี๋ยวพิกัดก็จะโหลดขึ้นมาโดยอัตโนมัติถ้าเกิดว่าคุณอยากสังเกตว่า จี พี เอส ทำงานอยู่หรือเปล่าดูที่หน้าจอก็ได้ครับเพราะว่าเขาจะบอกสถานะของ จี พี เอส ด้วยเช่นเดียวกันคราวนี้มาดูในเรื่องของระบบในการถ่ายทำจากกล้องติดรถยนต์รุ่นนี้กันบ้างดีกว่านะครับในราคา สองพัน เนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่ถ่ายวิดีโออย่างเดียวครับแต่มันถ่ายอย่างอื่นได้ด้วยถ่ายรูปภาพก็ได้แต่อันนี้คงเป็นเรื่องธรรมดาสิ่งที่เราคาดหวังคืออะไรฮะ Parking Mode เนี่ยแหละไอ้ Parking Mode เนี่ยมันสำคัญตรงที่ว่าเวลาเราดับเครื่องยนต์ดับรถเสร็จล็อกรถเสร็จจริงๆแล้วอุปกรณ์ไฟฟ้าในรถทุกอย่างก็จะถูกตัดทิ้งใช่ไหมครับจะไม่มีระบบใดทำงานเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ Parking Mode ที่อยู่ใน Hawkeye F วัน Mini นั้นเนี่ยคุณจะต้องใช้ hardware kit ที่จัดจำหน่ายแยกซึ่งเราจะต้องซื้อเพิ่มครับรูปแบบการติดตั้งคือคุณต้องเอาไปจ้ำเข้ากับขั้วของแบตเตอรี่รถยนต์ตรงๆเลยหรือไม่ก็ไปพ่วงจากฟิวส์แท็บก็ได้แล้วแต่หรือจำเป็นจะต้องไปต่อเข้ากับระบบ เอ ซี ซี ของสวิตช์รถยนต์ซึ่งขั้นตอนตรงนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ทำเองนะครับมันอาจจะดูยากไปหน่อยแล้วมันผิดพลาดไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าให้ชัวร์เนี่ยทางผู้จัดจำหน่ายเขามีศูนย์ติดตั้งรอเอาไว้เรียบร้อยแล้วเอาเป็นว่าเรื่องติดตั้งข้ามไปก่อนครับเรามาพูดถึงรูปแบบการทำงานครับ Parking Mode เนี่ยสำคัญตอนที่เราจอดรถเสร็จแล้วกล้องยังทำงานอยู่ซึ่งเราสามารถ set up ได้ว่าจะทำงานหลังจากที่ดับรถไปแล้วกี่ชั่วโมงทำได้ครับหรือในกรณีที่คุณกลัวว่ารถคุณ จะแบตหมด ครั้งหน้ากลับมาสตาร์ทรถไม่ติดแล้วเพราะแบตเกลี้ยงไปแล้ว ไม่ต้องกลัวครับไอ hardware kit ที่เราซื้อเพิ่มเนี่ยจะมีตัววัดไฟครับ โดยเขาจะรู้ว่าเมื่อไหร่ที่แบตเตอรี่อ่อนไปมากกว่านี้จะไม่เปิดกล้องให้ทำงานแล้ว คราวนี้รูปแบบหนึ่งนะครับ เวลาที่เราขับรถอยู่แล้วต้องการที่จะล็อกไฟล์นั้นๆไว้ ไม่อยากให้ตัวกล้องมันลบโดยอัตโนมัติทำได้ไหม
เราสามารถที่จะกดปุ่ม Wi-Fi ค้างเอาไว้ประมาณสัก สามถึงสี่ วินาที ก็จะเป็นการล็อกไฟล์หรือว่า Emergency Mode นั่นเองครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขารองรับคำสั่งเสียงด้วยครับ เราก็เลยไปแคปหน้าจอจากแอปพลิเคชันมาให้คุณดูแบบนี้ครับ ว่าสั่งการตัวกล้องอะไรได้บ้าง
Turn off Wi-Fi.
Wi-Fi is off.
Turn on Wi-Fi.
Wi-Fi is on.
Take picture. Take picture. Lock the video.
Emergency video.
Turn off recording.
Stop recording.
Open recording.
Start recording.
Turn off recording.
Stop recording.
Turn off display. Open screen. Take a picture. Turn off display. Open screen.
คราวนี้ครับเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าตัว Micro เอส ดี card เนี่ยเราสามารถใส่ความจุสูงสุดได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกใช่ไหมครับ แต่ผมจะยกตัวอย่างแล้วก็คำนวณออกมาง่ายๆให้คุณผู้ชมรู้คร่าวๆไว้ก่อนว่า หากคุณซื้อ Micro เอส ดี card หรือไอ้การ์ดความจำที่มีความจุ สามสิบสอง จิกเนี่ยหนึ่งคลิปวิดีโอจะมีความยาว หนึ่ง นาที และก็จะมีขนาดของคลิปที่อยู่ที่ เก้าสิบ เมกครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ Micro เอส ดี card ขนาด สามสิบสอง จิกจะสามารถถ่ายได้นานถึงประมาณสัก ห้าถึงหก ชั่วโมง ไปเช้าแล้วตอนเย็นก็ขับกลับอะไรเงี้ยมีภาพครบถ้วนเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะลดไอตัวขนาดความจุลงไปเหลือ สิบหก จิก ก็อาจจะถ่ายได้เพียงแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้น อ่ะคราวนี้นะครับเรามาเข้าเรื่องของแอปพลิเคชันกันเลยดีกว่า
ต้องขอบคุณช่อง ไอ ไอ ที ที่ได้แชร์ข้อมูลมาว่า เรามีอีกแอปหนึ่งตั้งค่าดูภาพสดๆ หรือแม้แต่ดูวิดีโอย้อนหลังได้จากแอปนี้ โดยเราสามารถโหลดได้เลยครับ ตัวแอปเนี่ยมีชื่อว่า KaCam สะกดเป็น K A C A M แบบนี้นะครับ ความละเอียดจะลดลงมาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ก็ทำได้ ตั้งค่าความยาวของคลิปวิดีโอในแต่ละคลิปก็ทำได้ครับ
กล้องติดรถยนต์ทุกแบรนด์นะที่เขาออกมาจัดจำหน่ายเนี่ยจะต้องใช้เทคโนโลยีที่ชื่อว่า Super Capacitor ครับ ซึ่ง Hawkeye F วัน Mini ตัวนี้ก็เป็นแบบนั้นครับ สามารถที่จะทนความร้อนในห้องโดยสารเนี่ยในขณะที่รถจอดกลางแดดได้สูงสุดถึง เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ไม่ต้องกังวลนะว่าใช้งานไปไปจอดรถตากแดดบ่อยๆ กล้องจะค้างง่าย error ง่าย แล้วก็ใช้งานไม่ถึงปีอะไรประมาณนี้นะ อย่างน้อยเรามั่นใจว่าความทนทานเนี่ยผ่าน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งคือการรับประกันครับสำหรับ Hawkeye เอฟ วัน Mini ตัวนี้เนี่ยเขารับประกันมาให้เต็มเหนียวเลยอยู่ที่ สอง ปีครับ มากไปกว่านั้นถ้าเกิดว่าราคากล้องหน้าอย่างเดียว ส องพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ไม่อยากจ่ายงวดเดียวผ่อนได้ครับ เป็นรูปแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่จะกี่เดือนเนี่ยก็คงจะต้องไปคุยกับร้านกันเอาเองนะครับ เอาเป็นว่ารูปแบบที่ง่ายที่สุดอยากจะซื้อไปติดตั้งเองทำเองเป็นทำเองได้ สั่งได้จากลิงก์ Shopee ที่อยู่ใต้คลิปเลยครับ เราแปะไว้อย่างเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่สะดวกที่จะติดตั้งเอง เพราะว่าอยากได้ Parking Mode มาใช้งานด้วยเนี่ย แนะนำครับให้เข้าไปที่ร้านที่เขาได้มีการดีลเอาไว้ว่าติดตั้งที่นั่นที่นี่ได้ ซึ่งรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยผมเขียนให้อ่านแล้วก็ช่องทางการติดต่อร้านที่รับติดตั้งและจัดจำหน่ายด้วยนะครับ เอาเป็นว่าเราทิ้งรายละเอียดแล้วก็ตัวอย่างของภาพอย่างเยอะแยะมากมาย หากว่าส่วนตรงไหนนะครับที่ผมอาจจะตกหล่นไปไม่ได้พูดถึงหรือไม่ได้เอามาโชว์ให้ดู สามารถจะตั้งคำถามง่ายๆ โดยการคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่เมื่อมีกล้องติดรถยนต์แบบนี้ที่น่าสนใจ หลังจากนี้รู้สึกว่ามีอีกสองรุ่นเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง อ่ะไปแล้วครับ สวัสดีครับ